เกาะเสม็ด บ้านไทยแสงเทียนรีสอร์ท วันนี้วันที่ 4 สิงหาคมนะครับ 2564 เวลาประมาณเกือบบ่าย 3 โมงนะครับเพื่อนๆเมื่อเช้าได้ส่งรูป ที่ เราได้พ่น หลังคาบ้านของเราเป็นสีขาวนะครับไป 4 หลังเนาะที่เมื่อเช้านะครับแต่ตอนนี้ก็ น้องๆเด็กๆที่บ้านก็ทำเพิ่มมาอีกแล้วนะครับเป็นน่าจะ6หลัง7หลังแล้วนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่มีลูกค้านะครับไม่มีลูกค้าเลยส่วนใหญ่บนเกาะเสม็ดทุกที่นะครับเงียบสงัดไปหมด ทุกที่ก็เลยต้องปรับปรุงนะครับทำบ้าน ให้สวยๆรองรับลูกค้านะครับ ถ่ายบ้านแล้วก็มาถ่ายทะเลเพื่อนๆดูอีกนะครับช่วงนี้ ทะเลสวยนะครับน้ำใสทราย ขาวเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยทรายขึ้นมาเยอะเลยตอนนี้ต้นเทียนทะเลเราก็แทบจะใบแทบจะ ปกคลุมดินแล้วนะครับเพราะว่าทรายขึ้นมาเยอะนะครับช่วงนี้ จากการที่ไม่ได้มีนักท่องเที่ยว ขึ้นมาก็ เงียบสงบเลยนะครับช่วงนี้นะครับเพื่อนๆดูแล ตัวเองด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่าอยู่ในห้องแอร์นานๆนะครับเพื่อนๆก็ ออกมา ข้างนอกที่อากาศถ่ายเทนะครับ ออกมารับแสงแดดวิตามินดีนะครับ รับออกซิเจน เพราะว่าอันนี้จะสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะครับ เย็นๆมีเวลาก็ออกเดินในหมู่บ้านก็ได้นะครับหรือว่า ผมอยู่ที่นี่ผมก็ออกเดินไป ปาราดีนะครับแล้วก็เดินกลับมาก็ลงเล่นน้ำหน้าบ้านนะครับ ช่วงนี้เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยแดด ดีน้ำใสเลยนะครับเนี่ยทรายสวยช่วงนี้นะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับช่วงนี้ โควิดระบาดยังหนักหน่วงวันนี้ก็ประมาณ 20,000 คนนะมาก 20,000 กว่าคนนะครับ ก็ นอกจากว่า ในเรื่องของแสงแดดนะครับสร้างวิตามินในเรื่องของออกซิเจนแล้ว ก็ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะครับแล้วก็ ระบบขับถ่ายเราก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า พวกแบคทีเรียนะครับก็จะอยู่ข้างใน ลำไส้เราเยอะนะครับเพราะนั้นก็ต้องล้างลำไส้ ดีท็อกอะไรก็ทำให้ลำไส้สะอาดแล้วก็ขับถ่ายอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้ <coughs> แข็งแรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการนอนหลับนะครับ อย่าคิดมากนะครับ ดูข่าวโควิดมากก็จะนอนไม่ค่อยจะหลับ ก็อย่าไปดูมากนะครับ ให้พอรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงมั่งนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้นะครับ ก็ นอนให้หลับ นะครับ รักษาสุขภาพสร้างภูมิของตัวเองนะครับ แข็งแรงมาก ให้มากที่สุดใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปฉีดซะนะครับ จะได้มี ภูมิคุ้มกันหมู่กันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับลมดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมผมมายืนอยู่ตากแดดเนี่ยนะครับ ลมดีอากาศดี ก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับทำงานกันอย่างมีความสุขนะครับ เพราะว่าท่านพุทธทาสก็สอนไว้ว่าก็คือการทำงานคือการปฏิบัติธรรมนะครับขอให้เพื่อนๆปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสุขมีโอกาสแล้วมาเที่ยวกันนะครับ เพื่อนจะเห็นมีความเปลี่ยนแปลงของบ้านไทยแสงเทียนรีสอร์ทนะครับอาจจะ <laughs> คล้ายๆวัดร่องขุนสาขาเกาะเสม็ดนะครับ เพื่อนๆขาวประมาณอย่างนั้น โชคดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ